อันนี้คือกล้วยอะไรนะครับพี่
อันนี้จะเป็นกล้วยมาฮอยนะครับ มาฮอยอเมริกาครับผม ที่ต้นหนึ่งอ่ะสามารถออกได้ตั้งแต่หนึ่งเครือสองเครือสามเครือจนถึงเจ็ดเครือเลยครับ
โอ
แล้วแต่ต้นแล้วแต่ความสมบูรณ์นะครับผม
้ อืม
อย่างต้นนี้ออกได้สองเครือนี่ครับ ฝั่งนี้เป็นเครือ อันนี้หนึ่งเครือ
ครับ
อันนี้อีกหนึ่งเครือคือด้านล่างนี่ครับผม
นี่ครับมาดูลักษณะของเขานะครับท่านผู้ชม
ครับผม อันนี้สองเครือครับ
โอ้
อันนี้มันไม่ค่อยสมบูรณ์เพราะว่าเราเราเน้นขายหน่อมากกว่านี่ครับนี่ขุดรอบหมดเลยครับ
โอ้
อย่างหน่อเนี้ยเราก็เตรียมขุดแล้วครับ มีคนจองแล้วครับสองหน่อครับผม รอให้มันใหญ่งี้ใช่ครับผมขายหน่อ
อันนี้คือขายหน่อ ขายหน่อจนต้นแม่จะอยู่ไม่ไหวแล้วนะ
ใช่ครับ ที่เห็นอยู่นี่คือกล้วยแปลกหมดเลยจนขุดจนเรา <laughs> ไม่ค่อยได้แบบดูผลผลิตที่สวยงามอะไรครับผม
อืม
ครับ แต่ขายดีประจำฟาร์มจะเป็นกล้วยมาฮอยครับ แล้วก็กล้วยดำอินโดครับผม
อันนี้เจ็ดร้อยบาทที่พี่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ครับเจ็ดร้อยที่จะเตรียมไปส่ง
อันนี้คือส่งลูกค้าเจ็ดร้อยบาทโอ
ใช่ครับเจ็ดร้อยบาท
้
ครับ
นี่นะครับหน่อเจ็ดร้อยบาท
ครับ ผมคิดปลูก
ชื่อเขาชื่อกล้วยเลยนะพี่
กล้วยดำอินโดครับผม
กล้วยดำอินโด
ใช่ครับผมครับ
อืม
ก็เป็นเป็นเงินฝากของเราครับ เวลาลูกเขาอยากได้แล้วก็ขุดให้เขาเป็นรายได้เสริมอีกอย่างห้นึ่งของที่ฟาร์มอะครับผม
โอ
ครับ ปลูกครั้งเดียวเราสามารถขยายพันธุ์ได้เยอะเลยครับสำหรับกล้วยครับผม
เขาออกหน่อตลอดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ออกหน่อเราเราขุดแล้วเขาก็ออกแท้งเอาอีกครับผม
อืม
ครับ เหมือนเป็นเงินเก็บของเราอะครับผมครับ
นี่นะครับคือก็ได้เปรียบอย่างหนึ่งเนาะนะครับ
ครับ ใช่ ใช่ครับผม
ตอนนี้โซเชียลก็มาแรงนะครับแล้วก็โพสต์ขายนะครับท่านผู้ชม
ใช่ครับผมขายขายง่ายครับผม ขายง่ายทุกอย่างง่ายครับผม
นะครับ เจ็ดร้อยบาท อันนี้ก็มีการแต่งนะครับ
ครับ จะตัดรากออกไปเลยครับ
นี่ฮะ
เขาออกใหม่ได้หมดเลยครับอย่างนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ห่อหุ้มแล้วก็แพ็คลงกล่องได้เลยครับอย่างนี้ครับ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนแล้วค่อยส่งครับ
ส่งเคอรี่ส่งทั่วไปขนส่งทั่วไปได้เลย
ใช่ครับส่งทั่วไปเลยครับ ใช่ครับผม อยู่ได้นานครับ ไม่มีเน่ามีเสียครับผมครับถึงเน่าเขาก็อยู่ได้ครับผม
กล้วยดำอินโด หน่อละเจ็ดร้อยบาทนะครับท่านผู้ชม
ครับ
อันนี้คือรวมส่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับรวมส่งครับ
ที่มีบอกว่ารวมส่งนะครับ
ครับอย่างลูกค้าขุดสั่งสองหน่ออีกต้นหนึ่งจะอยู่ด้านนู้นเราไปขุดอีกต้นหนึ่งใช่คืรับผมครับ
อ ม นี่ครับสองหน่อก็หนึ่งพันสี่ร้อยบาทแล้วนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นี่นะครับ หลากหลายสายพันธุ์ครับ
หลายพันครับผม แต่ที่ส่วนมากเราจะขายขายแค่สองพันนี้ครับ พันอื่นเราก็แล้วพันอื่นเราจะจัดเป็นเซตครับผม
อืม ครับ
ห้าหกหน่อมารวมกันเซตเดียวทีเดียวเซตละสองพันสองพันอย่างเงี้ยครับผม
ก็ส่งเข้าไปหาลูกค้าได้เลย
ใช่ครับผม
นะครับ
แต่ขายที่ <laughs> ส่วนมากไม่มีจะขุดแล้วครับผม
อ๋อ
เพราะว่ามันมีบางสายพันธุ์ที่เรายังไม่แน่ชัดอะครับเราก็ยังไม่ได้ขายอะครับผม
ครับ
เราจะเน้นเฉพาะที่เรารู้ว่ามันเป็นสายพันธุ์นี้ครับ บางทีเราซื้อมาปลูกไม่รู้สายพันธุ์อะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับ
ครับ เราก็จะเน้นเฉพาะสายพันธุ์ที่เราแบบรู้ว่าเป็นสายพันธุ์ไหนครับ
อันนี้คือเป็นกล้วยมงคลใช่ไหมครับ
ใช่ครับ กล้วยดำเป็นกล้วยมงคลนะครับ แล้วก็จะมีกล้วยหน้าที่เป็นกล้วยมงคลที่เป็นรูปแดงๆที่เขาเวลาเขาไป
ประดับหน้าบ้านใช่ไหมฮะ
ไป ไปเวลาไปไปบูชาหรือว่าไปถวายอย่างเงี้ยครับเหมือนถวายร่วมกับหัวหมูหัวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ไปบูชาโอ้ ครับ
ก็จะไปอยู่ในนั้นด้วยเป็นกล้วยมงคล
อื ม นี่แหละครับ สุดยอดนะครับ กล้วยดำอินโดนะครับ เป็นกล้วยมงคลเนาะโอเคนะครับ
ครับผม